ครับผ่านไปอีกหนึ่งคัน
ผมคิดว่าอันนี้ภาครัฐก็ควรจะส่งเสริมอันนี้จะสร้างความสมัครสมานสามัคคีในสังคมผมเพื่อทำให้สังคมไทยเป็นปึกแผ่นที่ดีครับ
กระแสในท่ายางพี่น้องชาวนกกรงหัวจุกก็ทุกคนให้กระแสตอบรับที่ดี เป็นสิ่งที่ดีครับ
มีน้ำใจนักกีฬาไม่ว่า จะไปจัดงานที่ไหน ขอให้ยึดแบบอย่างตรงนี้เป็นที่ตั้ง เข้าใจระบบ เข้าใจกติกา
แต่ว่าเมื่อวานก็ร้องดีถึงไม่ได้ที่หนึ่งใบไหนก็ได้